สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับทางช่องแม่น้อยพารวย แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนา มื้อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นสิมีตัวเด่นตัววิ่งรูดให้ตัวใด เฮากะมาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของเฮามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 21 ลาวพัฒนาของเฮากะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อวันที่ 21 วันศุกร์เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮากะเข้าถืกตรงๆ เนาะค่ะ 54 54 ตรงๆ เลขเด่นเฮาให้เด่นไว้ 2 5 8 วิ่งรูด 5 กับ 8 ฟัน 8 ตัวฟันบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าก็เข้าเลขวิ่งรูด 5 กับ 8 แต่ว่าฟัน 8 เนาะค่ะ ก็มาเข้าเลข 5 เข้า 54 ตรงๆ เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อวันศุกร์ที่แล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อวันจันทร์ที่สิฮอดนี้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นวางแนวทางไว้ให้ตัวใด เฮาก็มาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 เด่น 5 6 7 วิ่งรูด 5 7 ฟัน 5 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 58 56 57 05 06 07 ตัวกันก็สิมี 20 37 นี่เนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็สิมี 657 581 458 นี่คือลาวพัฒนาของเฮามื้อวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2565 ถ้าเอฟซีมักชอบกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักกะผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บางมื้อมันก็เข้าตรงๆ บางมื้อก็เข้าสามตัวตรงๆ เข้าสามตัวโต๊ดก็มีเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เซียนซาอูเฮา ก็น่าลุ้นน่าลองอยู่เนาะค่ะ เล่นกันไปตัวละบาท 2 บาท พอได้ฟัง พอได้ค่ากับข้าวแลงเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮาก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องเอฟซี แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ ลาวพัฒนา มื้อวันที่ 24 นี่ ถ้าเอฟซีมักชอบก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮา มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุ วรรณโณ สุขัง พลัง เงินทองบ่อึด บ่อยาก บ่ทุกข์ บ่ยากสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ